ฮะ จะเอาไปตากแห้ง
สันคอมัน
ตากแห้ง
อันนี้หมูบด
โลเท่าไหร่วะ
160 บาท
160 ได้อยู่เลย
ถูกกว่าเบอร์
ตอนนี้ขายเฉลี่ยว่าตอนนี้
ตั้ง
ตอนนี้ขาย 150 แล้วเนาะ
เอาเลยไหม สั่ง
ตามันยังบ่มา
สั่งไว้ก็ได้ บัดขากมาก็มาเอา เขายังบ่เมือดอก
ได้สันคอไหม
มีนี่ไงสันคอนี่ ก็เอาไปเลย เพราะว่ามันจะถึงเวลากลับแล้ว
บอก ตายแล้ว เขายังบ่มาไหม
เอาแบบไหนคะ
โลเท่าไหร่
เอาโลหนึ่ง
160 ค่ะ
เอาโลหนึ่ง
ปลาแดกนะไปเบิ่งแล้วบ่เจ้าเฮ้ย
เราซื้อมาแล้ว
เอาเลยรับโทรนะแม่จ้ะ
จังไรอยู่ที่เดิมจริง
โอ้โห น้อยจากคนนั้น คนน้อย
วันที่ 13 ให้เพิ่นดู เดี๋ยวนะ
สแกนได้ไหม
สแกนได้ไหม
จำไม่ได้เลย
เสร็จเลยจ้ะ
โทรอีก เราว่าอยู่ชิเลอเดี๋ยวนี้
เอาตัวไหน โอเค ครึ่งโล
คือพาวเมือ คือพาวเมือ
สดเลยได้นี่หมู
ได้ สวัสดีครับ มาตลาด
ขายดีบ่
ขายไม่หมดสองงวดนะแม่
ฮะ
ขายยาก
ปีนี้บ่ขึ้นไปบ่บุญบ้าน บ้านกกตูม
ไป
บ้านกกสูงนำหั้นละ แต่บ้านกกอกเขาบ่ได้เอาดอก
มันมีแต่ไอ้ มันบ่มีหมอลำได้แม่ มันมีแต่
รถแห่
ไม่
คุณเลยสะ
รำวง
รำวงแบบเลยเด้บัดนี้
ครับผม ครับ
ขึ้นไปแหละบ้านกกอกเขาบ่ได้เอา เขาเอาแต่บ้านกกตูม บ้านกกตูมเจ้าเคยไปอยู่บ่
ไป ผมก็ไปอยู่ แต่ผมบ่ค่อยไปดอก เด็กน้อย สร้างเด็กน้อยวัยรุ่นมันตีกัน
เออ ใช่ ผมบ่ไป บ้านกกสูงแค่แน่เนาะ
ตีคือกัน บ้านปีกาย
แฮงระเบิด
จันเพญนี่ก็ตีเนาะ
แฮงระเบิด
ผู้เขามาทางผู้ เด็กน้อยมาทางบ้านคำมะกูด ทางผู้มาแบบเป็นเรื่องเลยแต่ว่าทอด
เออ แม่น
แม่น ไทเฮาแถวนี้นะ
แม่น แม่น ทอดไทเฮาบ่เป็นหยัง แล้วหมูเอาละบ่ซะ โย้ย เบิ่งเนื้อมัน มากคือเลยอันนี้
ปลาแดกเอาแล้ว
เอ๊ะ เนื้อเนี่ย
เอาลงมา
ใช่
เอาลงมาที่คุณโอ๋ นางไก่เอาลงมาอีก
ปอดตับ ไตไส้
ถ้าไม่มีเมนนี่คือสิบ่เป็นตัว
มันจะได้ท้องเหรอ
งัวเลยนี่
ใครจะเอาเงินล่ะคะ เขาถึงไม่ให้ เอา
อันนี้ป้า
โลละ 100 จ้ะ
จ้า จ้า
เจ้ามันไม่เป็น
เอาโลหนึ่ง
มา
เรารู้อยู่ ไม่ได้ไม่รู้
เราบอกว่าให้เขาบ่แม่นเจ้า
เอาอันแบบไหนคะ เอา
อันนี้แหละค่ะ
อันบอกมันแน่เด้อ พี่กูบ่ให้นะ ก็ใส่หลาน
โลหนึ่งค่ะ
บ่ให้เรา
โลหนึ่งค่ะ
เขามาเก็บเงินเอง เราก็บ่อยากให้
โอ้ย จะเป็นหยังหลานกูเนาะ หลาน
โอ้ย เกิดเก้า คำว่าหลานเนาะ กับคนตัวเองแบบนี้ก็บ่อยากให้แล้วแบงค์พัน
โอ้ เอาออกบ่ เอาออกไหม
เอาออกโลด
เออ ถ้าพี่โอมาเอาแบบนี้เขายังพอ
ถ้ามันเกินเอาออกเลยไหมคะ
จ้า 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 นี่จะเป็นโลสี่
เจ้านี่ก็ให้
61 เลยเนาะ 150
เออ
นี่บอก
อืม
นี่โลค่ะ
แถมให้ เอาตากแห้งได้ไหม
อันนั้นบ่มีบ่เหรอ ตัวบ่งาม
พี่เหลือ
เลิกขาย
เออ
จ้ะ
เอานั่นมาสร้างเบอร์เลย
เอายังมาจ้าง
ไม่ เดี๋ยวฉันจะลดอะไรให้ ฉันกลับแล้วเธอไม่ต้องมาซื้อนะ
ยืมเงินย่านะซื้อเนี่ย
ก็แล้วแต่
สามถุง 50 รวมได้ทุกอย่าง หอม กระเทียม พริกแห้ง เอารวมใส่กันได้เลย ตามใจลูกค้าเลย เอากระเทียมซองก็ได้ แล้วแต่
ผักนี่มันฮอดโลอยู่บ่ เนื้อนี่คือน้อยใช่วะ
เลย
โอ้ย สั่งให้แน่ดู
สั่งเลย สั่งเบิ้ง ฮอดอยู่บ่ 8 ขีด 8 ขีด
โล 8 ขีด
8 ขีด 8 8.8
ย่าผู้ใดโกงข้อยก็ให้มันบาป ข้อยบ่ประท้วง
ยายเจ้าไม่ได้ย้ายไปอยู่นำลุงพลบ่
บ่ บ่ ย้ายไปจังลำบากเมื่อย
เด้
เฒ่าแล้ว
เออ เอ็ดเอาอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ
ก็บ่พอละ พอเบิ่งพอแยงอยู่ อันนี้ก็ 20 คือกันบ่ เอาตัวใหญ่เลยมา
20 เอา 20 ก็ได้
กระเทียม กระเทียมมันมีอยู่
เอารวมซื้อกันได้ สามถุง 50 เออ รวมซื้อกันเลย สามถุง 50 บาท
ไม่ ซื้อเอาหัวมันพูดเป็นไปซะ
ฮะ อันนี้หอมแขกตัวนี้นะ อันนี้หอมแดงก็เป็นตัวนี้แหละนี่
หอมแดงตัวนี้
เออ หอมแดงบ้านเฮาอันนี้น่ะ
อันนั้นหอมแขก
อันนี้หอมแขกตัวนี้น่ะ
โอ้ กินแล้วมันจะเย็นรสบ่ เอาโลด
สไตล์นั้นแล้ว
เอาโลด เอา เอา
หอมแขกมันยังออกหวานนะ หอมแดงบ้าน
เดี๋ยว ค่อยบ่เคยกินแขก ค่อยให้ค่อยกินแน่มื้อนี้
เอาทอดใส่ไข่
มาใส่ถุงนี่ มา เอา จบ โอ้ ตายแล้ว 8 ขีดฮอดบ่พอ เดี๋ยวค่อยสิไปทวงแม่ค้า แม่ ย่านแม่ค้าตบ
แถมเนื้ออีก
ขอบคุณครับ
ว้าย ตั้ง 100
แถมเนื้อหมูอีกเยอะ
โอ้ย อีนางไปสั่น เขาจะเก็บร้านแล้วเด้อ
ทำไมเมียไวจังนะ คนมันยังมีอยู่ ทำไมถึงรีบกลับเนาะ เก้กำลอง
จ้า เอ้า เจ้าคือฮู้จักข่อยไหม
จ้า
โอ้ มีแต่คนฮู้จัก ดังไฟบ่ ดังไฟ คนดัง ดังไฟ สมองบ่ คนสวยใครก็อยากรู้จักขนาด สร้างว่าแท้เนาะ ไปชมอันนี้เนี่ยยุ้ย บ่ชมบ่ ชมเบิ่ง ชมดูสิ อันนี้เพลืออันนี้นะ อุ้ย มัดบ่ โอเค อันแบบเป็นผมบ่มีบ่เนาะ
เป็นผมที่เขาเจ้าหนีบ เขาเจ้าถามล่ะ บ่ได้นะ
8 แล้วบ่นี่ ยายเบิ่งก่อน ตาค่อยบ่เห็น 8 อยู่บ่
8 31 แล้ว
โอเค 8 แล้วเนาะ เดี๋ยวยายขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ เอ้ย ลง ขอจบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วย ขอบคุณค่ะ